โยสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ใน EA Sports FC 2024 นะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะเริ่มด้วย matchday นะครับที่ FA Cup นะเราจะเจอกับ อาร์เซนอลนะรอบ semi-final นะไปเลย เราเล่นเป็นหน้ากลางครับหลอดเลือดของเราไม่ค่อยมีแล้ว เรามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ semi-final แล้วนะ
Have all been analysed by committed fans and neutral observers.
ว้าว
A confrontation that all
match rating วันนี้ครับ 7.5 ถ้าได้ 9 จะดีมาก ชนะหรือเสมอเท่านั้นนะครับผม แล้วก็สร้างสรรค์ 4 ครั้งนะจากการส่ง รอบ semi-final นะครับผมอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะ ซึ่งเราต้องสร้างสรรค์โอกาสและพาทีมชนะให้ได้นะ แย่งสิ มันไม่เข้าไปแย่งกันเลย โอ้ยตายแล้วหลุดง่ายๆนะทีมเรา ระดับ legendary เหมือนเดิมนะโหดสุด เท่าที่จะเล่นได้เรียบร้อยโดนไปแล้ว ส่งมาด้านหน้า เฮ้ย ยิงเรียบร้อย เอ้ยหรอไม่เตะ เราหลุดมาแบบงงๆนะฮะ นี่แน่ท่าดีใจเขา เลยครับโอ้โหแทงมาดิโก้โจตาแล้วเราบังครับเราบังแล้ว ก็ยิงเบาๆพอเพราะเรายิงแรงไม่เป็น
It's a cool finish.
โอเคน้ำไม่ก่อนนะ
So the ball rolling again with the
โอ้ยพี่โจตาแทงให้นะ
Partey trying to open
โอ้ยเจซุสโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยังไม่เข้านะสกัดมาทัน เยี่ยมครับ
Clear to see.
หลุดครับหลุดสวย เอิร์ธออกมาข้างนอกยิงไม่ได้ฮะ
Matip. There's the cut back.
พี่โมสวย
And a decent save. Full credit.
ดีนะส่งถึงพี่โม เอ้าพี่โจต้า เรียบร้อยครับปล่อยให้พี่โจต้าโล่งๆครับเขามงดีด้วยครับคนนี้
Well, as the replay shows us, that
โอ้โหมัน own goal ด้วยเหรอ
He's a bit unlucky there.
มองปุ๊บโอ้นี่ครับถูกหัวคนนั้นครับสกัดมาไม่อยู่นะ นี่เขาเป็น own goal นะพี่โจต้าไม่ได้เครดิตเอ้าสวยพี่โจต้าไม่ได้อะไปไม่ได้
And this is Diogo Jota now. Robertson.
เฮ้ย
Well, now in a dangerous position.
เต็มดีอย่างเงี้ยโอ้ย
A goal! That's two for him today. They simply can't stop him.
เรียบร้อยครับผม
No wonder he's celebrating.
โอ้ย
Well, as you can see, he beats the defenders so easily with a change of pace, and then it's a decent finish.
นี่ เราได้ยิง ฮะ เลยเรา ขึ้นสูง ครับ
That's a very good goal, you have to say.
เฮ้ยผมยังเป็น Legendary อยู่นะยากที่สุดเท่าที่มันทำได้ละ
Thomas Partey.
เพราะงั้นเราฟุก
Gabriel of a well-organised defence.
นะ tackle ฮะเติม
Racing forward, trying to catch them out.
โอ้ยโหไม่ได้นะอุ้ยได้อยู่
Showing fine vision.
คนเติม counter attack เราขอหาที่ว่างก่อน อู้
And this time it's in!
อะไรนะ
Fabulous goal! And just look at the celebrations.
อุ้ย ดูเดอร์เบอร์ซ่านะครับยิงโอ้ โหมุมแคบ
Well, I'm sure the replay will confirm he got a touch on this, which he does, so he'd be really upset that he didn't keep it out.
ไม่รู้ จะส่งใครครับ ใส่ซะเลย กระชอกครับ
Well, you've got to say, an incredible first half performance. That scoreline tells you all you need to know.
ยังไง
Gabriel Martinelli.
มาตินารี
And 1 minute of stoppage time has been added on. Gabriel.
โอ้
Well, there we have it. We're at the halfway mark now here at Wembley.
หมดเวลาครับผม ครึ่งแรกนำอยู่ 4-0 น่ะ
So back in business, and it was a breathtaking performance by Liverpool in the first 45, you've got to say.
เราลุ้นแฮตทริกด้วย นะเอาจริงแล้ว เอาละฮะ rate 9.8 เฮ้ยออฟไซด์ปะพี่โมออฟไซด์ใจเย็นไม่ต้องรีบ เฮ้ยไม่
And a tidy challenge.
เอาโดน เฮ้ยเจซุสเนาะได้แล้วมั้ง ทางนี้เอาทางนี้ดูนี่
Virgil van Dijk.
ไปพี่โม
Now Mo Salah.
อุ้ย หลุดไหม โอ้ไม่หลุดนะ
Arsenal have possession again.
โอ้ย มันดับมันกด X 2ทีแล้วมันกลายเป็นว่าเรียกบอลจากเพื่อนนะพลาดเลยนะเรา
Jesus. Alexander Zinchenko.
ซินเซงโก้ครับเอา โอ้ยดัมเบเล่สวยแล้วโอ้ยัง
Well, not away properly.
เฮ้ยเราต้องไปช่วย ไร
Partey.
โอ้ขึงเอา
Rice. Just can't get it past him.
เฮ้ย ไม่เข้านะผม โหขึงอยู่
They will now make use of their substitutes bench.
นานเลยนะฮะ สำหรับอาร์เซนอล โอ้ได้มุมด้วย เรา เคลียร์
Dembele tasked with taking the corner.
เฮ้ย โอ้
Oh, tremendous header that time, but the goalkeeper was there.
เราเบียดไม่ ชนะ เกือบ โดน ต้องกัน เราต้องบังไว้
Trying to build ahead of steam. Another corner it'll be.
นี่ เฮ้ยหลุด
Struggling to get it away.
กาเบรียลเจซุสเดมเบเล่อุ้ย
Dembele sends it back.
เอาไง
Dembele.
เอาเลยผมกันไว้อ่ะ โอ้
Gabriel Martinelli.
โห ขอให้ผมกลับตำแหน่งละผมไม่กลับ
Partey.
เฮ้ยโอเคกลับก็กลับ เออโอ้โห
The referee's whistle, and it's Liverpool who move on to the final.
หมดเวลา เรา ชนะ ครับผม ซึ่ง final นะ
Well, it was such a dominant performance from start to finish.
ชนะอาร์เซนอลไป 4-0 โอ้
They dictated the tempo for
แมนเชสเตอร์ซิตี้ นี่ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะนะครับลีดยูไนเต็ด 2-1 ครับ โอเคนะครับสำหรับ matchday วันนี้นะครับเราจะมาที่พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นดาร์บี้แมตช์นะฮะเจอกับเอเวอร์ตันนะครับผมอุ้ย เราได้เล่นกลางหน้าเหมือนเดิมนะได้สวมชุดสีขาวนั่นเอง
This occasion is about crossing the park, as the locals say. The park being Stanley Park,
โอ้สำหรับ match rating วันนี้ 7.5 นะ
the expanse of land that separates these two great Merseyside rivals.
ครับผม หลบให้ได้ 35% นะ ชนะหรือเสมอเท่านั้นนะครับผม
Two Merseyside clubs separated by the length of Stanley Park.
เมอร์ ซี่ไซด์ดาร์บี้แมนครับ เอเวอร์ตันเปิด บ้านรับการมาเยือนของ liverpool
And here they are at Goodison, ready for another edition of the derby.
กาดิสเตอร์ดาวินนูเยส อีกที
Well, they're playing in a 4-5-1 formation, which is set up to counter-attack at pace.
แทงลูนี้โอ้ย สวยงาม
Yes, they'll play with a flat midfield out of possession, but when they win the ball back, they'll break forward really quickly.
ดาวินนูเยสไปฮะ
Let's hope they play it well today.
โมซาร่าโอ้ยยิงนอกกรอบครับ
Oh, tremendous work from the keeper to avert the danger.
พิกฟอร์ดครับ ยังเซฟไปได้
Let's take a look at the Liverpool starting 11.
เฮ้ยเราได้บอล อยู่
Alisson begins in goal. Lucas Hernandez plays alongside Virgil van Dijk in central defence.
เราส่งกลับคืน ก่อนนะ เรามา ช่วย โอ้ดาวินนูเยสหลุดไปฮะ
Oh, what an opportunity.
อุ้ยเรียบร้ อยถือว่าเราช่วยฮะเราไป
And there it is, the opening goal of the derby for Liverpool.
ช่วย ตัดบอลมาฮะ
A real jolt to the home fans.
ดาวินนูเยสครับ
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
ขึ้นนำไป ก่อนนะ liverpool นะ ครับ 1-0 ครับ
And then the finish is fairly simple in the end. That's a good goal.
เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์
Challenge. Almost at half-time, it's going the way of the visitors as things stand.
เอเวอร์ตันบุกมาเหมือนกันครับ
Stuart, what have you made of what you've seen?
ยังไงฮะหลังเรา
Well, they've worked hard and played well to be in front here, but they now need to hit their post.
เฮ้ยเดลี่ อาลี่โอ้โหเรียบร้อยครับ
And it's in! All square again! What a match this is turning out to be!
โอ้ โห หลังเราครับ
Well, I have to say, this is a really good goal.
หลุด ครับโอ้โหดูครับ
Just watch his technique here.
เรียบร้อยครับ
He just hits through the back of the ball with such power.
โดน ตีเสมอครับเอเวอร์ ตันตีเสมอ
There's no stopping that.
liverpool ได้ เติมช่วยพี่โมไป
Liverpool exploiting the space on the flank here.
ได้ไหมออฟ ส่งกลับขึ้นเพื่อนยิงเลย
Gomez.
โกเมส
Return to Salah.
เอา
Well, the defenders know they need to get tighter. Pulls it back.
ยิงโอ้โห
Magnificent defending.
มันแน่นจริงๆฮะ โอ้เสมอ
Well, time is up as far as the first half is concerned here on Merseyside.
กันนะครับ 1-1 ครับ ในครึ่ง แรกครับ โอ้โห เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ ตึงเหมือนกันนะเนี่ย ผมทำอะไรไม่ได้เลยอะ
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
ผมเลี้ยงไม่ เก่งไงผมเล่นไม่เก่งด้วยแต่เราก็อยากเล่นแบบโหดๆไง สุดละเอ๊ะ Legendary อ่ะ มาต่อมา
Now breaking at pace, potential danger.
โอ้ แข็งครับแข็ง โอ้ใครดันผม
Do they have the guile to open up the defence?
เวอร์ตันมาครับได้ไหมฟันได้พี่ฟันได้แย่งได้เฮ้ยเบาๆ พี่โมรอจังหวะ เราวิ่งไปตรงนี้ไม่ได้พี่โมส่งไม่ได้ไม่มี รูส่งนะ
Sacha Boey. Quite happy to sit deep, but that can have its risks. And Salah!
พี่โม
And into the back of the net.
เรียบร้อย ครับเราวิ่งหลอกครับไม่ใช่หรอกผม อยากยิงแล้วแหละ
Well, they paid the price for their negligence. They let them come at them.
เรา วิ่งหลอกให้พี่แม็กอ ลิสเตอร์ใส่นะ
And now it's a different equation.
เฮ้ย จ้านี่ครับวิ่งหลอก
Well, here we can see just how easily Salah goes beyond his marker, and from there, he never looked like missing.
นี่ไง เอา ขึ้นน้ำนะครับ โอ้มา ติ๊บเข้ามาครับ
That's a lovely goal.
And Everton get the ball rolling once more.
แย่แล้วสิเดลี่อาลี่
Into an attacking position.
เฮ้ย
It's not too late for them.
พี่ฟันได้ยังแข็งอยู่ มาแล้ว มาที่สุดท้ายแล้วฮะ วางมาที่พี่โม
Salah.
แทงไหม
1 minute of stoppage time has been added on.
แทง ไม่ได้นะอู้ผมพลิกไม่ได้ ยังได้อยู่
Salah.
โอ้ย
And teammates to play it to.
เปิดอุ้ย เฮ้ยผมยังไม่ถึงเลทเลยเนี่ย
Now a decent position.
โอ้ยผมแน่นผม ติด
Able to get his body in the way.
โอ้ผมติดเปี้ยเลย โอ้ยเลทไม่ถึง
And the referee blows for full time.
นะ เราชนะเอเวอร์ตันไป 2-1นะโอ้โหตึงมาก
This goes down as a Liverpool victory.
Well, Derek, they didn't dominate the game by any means today, but...
ยิงไม่ได้ หลายนัดแล้วเนี่ย หลังๆนี่ยิงไม่ค่อยได้เลยนะฮะ โน่นี่ครับเราทำเรตติ้งไม่สำเร็จนะดูดิ โอเคมันค่อนข้างตึงนะช่วงนี้ <laughs> ไม่ชนะ โอ้แล้วผมก็ หมายถึงว่าชนะนะแต่ว่าผมยิงมาทำอะไรไม่ค่อยได้เลยช่วงนี้ matchday วันนี้นะเราอยู่ที่พรีเมียร์ลีกนะเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผม โอ้โหช่วงหลังไม่ไหวอะ Legendary มัน
The day is here.
เหนื่อยอะ
The match everyone has been talking about, and with good reason.
โอ เคมาดูว่า
Two teams of strong pedigree, rich in talent, on the cusp of going head-to-head in a highly significant confrontation with so much to play for.
กับเกมวันนี้นะ match rating 8.5 นะครับผม เลี้ยง ให้สำเร็จ 30% นะครับผม 2 goal หรือ 3 ก็ได้ นะ goal หรือ assist นะ
And hello from the stadium that was the main venue for the 2012 Olympics here in the English capital.
โอเค เดี๋ยวต้อง เล่นเพื่อ ทีมฮะ ไม่ต้อง ยิงเองก็ได้ เราแค่ assist ก็ได้ฮะ
We're at the London Stadium.
ยังได้อยู่
Liverpool were winners in the last match against Everton.
พออยู่ที่ โจ
How might this one go, Stuart?
ต้า แทง
Well, that was a really good result to go away and win.
It has to be!
อู้
Oh, really commanding goalkeeping. Martial.
ฮันซีอาครับ
Paqueta.
เฮ้ยเฮ้ยไงครับ
And back with Martial.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนไหมน่ะ
Must take the lead here.
โอ้ เรียบร้อย
It's gone in! And what a pivotal goal it could be in terms of the title race.
เนี่ย ยังไงครับ แย่งบอลไม่ได้กันเลยนะฮะ
Well, that really could be it, unless they respond quickly here.
โดนไปก่อนแล้วนะฮะ เวสต์แฮมยูไนเต็ด
Well, the action on the wing for West Ham.
โดนเวสต์แฮมบุกมา ลูกเดียวพอหรือเปล่า เวสต์แฮม โอ้มาครับ
And still looking to get the shot off.
โอ้แย่งไม่ได้สักคนอะ ดู เฮ้ย
Fine tackle there to prevent the chance.
โอ้ สามสี่คนเอาไม่อยู่อะ
And there goes the half-time whistle.
ตามอยู่หนึ่งลูกนะ
Another 45 minutes.
เราอยู่เล่นปีกขวานะ
And the second half underway. West Ham with the lead. But I tell you what, it's a long way from being settled.
เวสต์แฮมนำอยู่ลูกหนึ่ง
His career at the end of the season.
เวสต์แฮมไป อีกแล้วครับ
No two ways about it, Stuart. A big loss for the club.
ไม่มี ใครเข้าแย่งเลยสักคนเดียวฮะ
Yes, it really is. Obviously, he's going to be missed here.
เขาแข็งแกร่ง จริง
Very much a key player in the dressing room.
โดนลูกที่ 2 หรือเปล่าเรามาดูกัน
No doubt they'll be looking to the transfer window to strengthen now.
เข้าบอลดิเฮ้ย โอ้โหเนี่ยไม่มีใครเข้าบอลเลย
Martial. And that, a piece of goalkeeping. Your first leg. It's Liverpool facing Bayern.
เฮ้ย
Well, I can't wait to see how the coaches set their teams up for that one.
เฮ้ย โดนแล้ว
Oh, look at this. They must score.
โอ้ โห โดนลูกที่ 2ครับ
In it goes to increase their advantage. And will that be the goal that ends up securing it for them?
โดนไป แล้ว 2ลูกครับผม
So underway once more, 2-0 the lead here.
เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ
Pablo Fornals with it. Well, when you can keep the ball like this, it's got to be really annoying for the opposition.
เข้าไปดิ แย่งไม่ได้นะฮะตัวเราฝั่งเราแย่งไม่ได้เลยนะ
And so it's over, and this is not at all what they were looking for.
แพ้ให้กับ เวสต์แฮม ไปนะผม 2-0 นะครับผม
They've lost 3 points, and who knows what's going to happen in the title race.
โอ้โห ครับแย่งบอลไม่ได้ เลยนะทั้งกองกลางกองหลังนะแล้วก็กองหน้าด้วย
Well, let's just hope that was a one-off.
<laughs> ภารกิจเราน่าจะโบครับไม่สำเร็จเลย นั่นนะโอ้โห สำเร็จอยู่อันเดียว โอเคครับ matchday ในวันนี้ครับเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะรอบ semi-final เหมือนกันนะครับเราจะเจอบาเยิร์นมิวนิกนะครับผม โอ้โห แล้วดูครับโอ้โหหลอดพลังของเรานะเหลืองกันหมดตามเหลืองอล่างกันเลยทีเดียว <laughs> ไหวไหมเนี่ย ระดับ legendary นี่ลิเวอร์พูล
This is when it really gets tense. Only 4 teams remain in the biggest club competition in the world, and we're not far away from kickoff in the first leg.
เรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำได้ ไหม match rating นะครับอยู่ที่ 7.5 นะครับผมชนะหรือเสมอเท่านั้นนะ1โกจากนอกกรอบมันยิงไม่ได้ ในกรอบยังยิงยากเลย
Well, I must say, this stadium falls in the must-visit category for any football fan, should the chance come his or her way.
liverpool เปิดบ้านรับการมา เยือนของบา เยิร์นมิวนิกนะ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผม
Anfield is the venue. My name is Derek Ray, and sitting alongside semi-final of the Champions League coming up for you.
เรามาดูกัน แม็กคลิสเซอร์ เรา
It is Liverpool up against Bayern Munich.
ยังไง แทงเหรอ โอ้โห
Well,
And he's made headway.
ยิง เรียบร้อย
And a goal! The opening statement of this semi-final.
นึกว่าออฟไซด์แรก
How important could that prove to be?
เยี่ยมยอดครับ นาทีที่3ครับ ได้ซดกาแฟแล้วครับ
Well, just look at how poor the defending is here.
ผมนึกว่าออฟไซด์นะ
But I have to say, it's still a very tidy finish.
ไม่ off นะฮะผมใส่ด้วยซ้ายนะ
He looked really assured there.
ขนาดขวาแท้ๆ เราขึ้นนำไปก่อนนะ ครับ 1-0 นะครับ
Well, back underway, and 1-0 it is. Let's see what happens next.
พอเป็น Legendary แล้ว มันตึงครับ
Bayern Munich now in potentially a dangerous position.
ตึงมือมากครับ ไม่ค่อยเข้าคนเข้าแย่งอ่ะแล้วก็
Guerreiro.
ฝั่งตรงข้ามค่อนข้างเก่งมากเลยนะเนี่ยดูดิแย่งไม่ได้เลยอ่ะ
Teammate available. Laimer.
ผมไม่ช่วยก็ไม่ได้พอผมเข้าไปช่วยผมก็โดนครับ เนี่ย
Frantic action from one end to the other.
ผมก็โดนว่าผมไม่อยู่ ตำแหน่งตัวเองฮะ
They weren't ahead for long,
แต่ถ้าไม่ ไปเราก็โดนยิงเนี่ย
and this match is level again.
คือไม่มีใครเข้าไปแย่งเลยอ่ะดูดิ
Well, I have to say, this is a really good goal.
คือมันเหมือน วิ่ง อยู่กับที่
Just watch his technique here.
<laughs> อะไรครับ เนี่ย
He just hits through the back of the ball with such power.
โดน ตามตีเสมอ อย่างรวดเร็ว
There's no stopping that.
เข้าหน่อยเข้าหน่อย
Morata.
ไม่มีอ่อนหลุดอีกแล้ว
Opportunity to go ahead.
ไม่ เข้านะ
Well, a lovely chip. James now.
ส่งให้ดาวินก่อน สวย สวยสวย
Well, the defenders know they need to get tighter. Real chance.
โอ้โห
Oh, dealt with by the goalkeeper.
ไม่ได้ 7.4 แล้วเลด โยกเราโยกหลอก
And he's fired over the corner.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Wonderful header.
โหมงได้สวยนะแต่ไม่เข้า
Excellent goalkeeping. And swept out of there.
ผมยังไม่ได้อัพมงเลยนะ
No more time left.
หมด
First half is over here at Anfield.
ครึ่งแรกนะฮะเสมออยู่ 1-1 ตึงจริงนะ Legendary ทำอะไรผมทำอะไรไม่ได้เลยเอาจริงๆผมว่าผมไม่ค่อยได้ยิงเลย เนี่ย
Well, they've kicked off the second half here at Anfield.
ยิง ยากมากนะฮะ
Play that decisive ball.
ส่งมา ไม่แทง
Mo Salah.
หมดสาระกระชากไม่ได้ เอาสวย
Oh, a really untidy loss of possession.
ยิง
And a goal! Just like that, they're back in front.
เต็มเต็มครับ นานๆกว่าจะได้ยิงที
Well, here you can see what a good goal this is.
นี่ครับช่วย กัน
He hits it so cleanly and the keeper has no chance.
ดันนะนอกกรอบซะ เลย มุมนี้
That's a great strike.
ลูกนี้สวยจริง โอเคครับมีการเปลี่ยนตัว ขึ้นนำ 2-1
Well, Bayern restart the game, and that should certainly shake them up a bit.
เล่นดีๆทุกคน ช่วยกันหน่อย พลังผมก็ไม่มีแล้ว
Coman.
<laughs> เลือดไม่มี
This is Coman.
ต้องไปอัพฝั่ง stamina บ้างแล้วเนี่ย ไม่ไหวเลย
Guerreiro.
เฮ้ยกาเรโร
On to Coman.
โคแมน เฮ้ยทำไมทุกคน
Guerreiro.
ยังไม่ได้เลยครับ
And back with Coman.
ยังหน่อยเร็ว โอ้โดน
And the keeper more than equal to it.
ดีนะเซฟ คาร์เรอร์ ส่งมา โอ้ไม่ทัน แล้วออฟไซด์
Counter-attacking very much an option.
โอ้ช้าจังหวะช้าไปหน่อย โดนอีกแล้ว บาเยิร์นมิวนิกครับยังไม่ยอมครับบุกมา
Well, possibilities inside the box.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โหโอ้โห
And caught with ease, no real threat from the cross.
ฟาวฟาว เออ โดนขึงบอลนะครับทางกลับขวา
Canales.
อย่าให้เข้านะ
Oh, good-looking run.
นำอยู่ลูกเดียวเอง
And making sure nothing untoward happened following the cross.
เฮ้ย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  เฮ้ย
Well, nothing for the players in the middle to work with.
เฮ้ยเคลียร์ เคลียร์ มงมงมงไม่ได้โอ้โห
And just 1 minute of time added on for stoppages.
มันไม่มี เลือดนะเมื่อกี้ผมกดหม่งนะเคกมาให้พี่โมแต่ว่ามันไม่ขึ้นเลย ดูหลอดพลังผมเนี่ยครับ
And it is full time.
โอ้ยชนะ อยู่โอเคโหได้ ยิง 2ลูกเลย
Liverpool will be taking a lead with them into the return leg.
โอ้โห
Well, they'll be pleased with that victory, but it's a slender lead they're taking into the second leg.
ชนะ ครับ 2-1 แบบหืดขึ้นคอครับนี่ครับท่าซูดกาแฟของเรา
And
โอ้โหทำภารกิจได้สำเร็จนะ โอ้พอเราเริ่มมีเงินครับเราต้องลงทุนซะหน่อยนะ อันนี้ครับความเสี่ยงต่ำนะใช้ลงทุน100,000อันนี้ความเสี่ยงปานกลางนะอันตราย สักอันนี้ก็เบาๆเบาๆ สำหรับ matchday วันนี้นะครับผมเราจะอยู่ที่พรีเมียร์ลีกเจอกับสเปอร์นะครับผมโอ้โหตารางคะแนนนะเรามาดูนิดหน่อยอ๋อเรายังนำอยู่ประมาณ10คะแนนนะฮะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ตามมานะ เราได้เล่นเป็นตัวจริงหน้ากลางนะครับผมเหมือนเดิมเลือดเราเขียวละโอเค
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout.
ก็ไม่ได้ up skill อะไร กันเลยนะเพราะว่ามันยากแล้วผมไม่ ได้ level up เลย เนี่ย
What are you expecting to see from him, Stuart?
โอเค match rating นะ 7.5 นะ ผม
Well, I think he's in the form of his life at the moment.
เอ็น ฮานะครับชนะห
He just seems to be playing with so much confidence.
รือเสมอนะครับ ผม ถ้าเราชนะก็จะ ดีนะสัก 3-4 ครั้ง
Can he equal that record today? I'd like to think so.
Anfield, one of the most storied venues anywhere in the football world.
สเปอร์นะฮะเราเปิดบ้านรับการมาเยือนของส เปอร์นะฮะ
I'm Derek Ray.
For me, is the area that's key today.
โจต้าครับ แทงอุ้ยสวยสวยสวย ส่งกลับ มันไม่มีมุม
Robertson. Now the cut back.
โอ้โห
And the keeper more than equal to it.
โอเค อยู่ถือว่าได้ดี อย่าเล่นบอลหน้าประตูครับทุกคนอันตราย ปึ๊บ แทงเราเปิด เราหลุดครับเราหลุด โอ้โหใจน้ำใจงามโอ้โห
They could nudge in front. In it goes! The opening goal of this contest.
น้ำใจ งามอย่างผมเนี่ยยอพี่แม็กอลิสเตอร์ฮะ คือเรารู้สึกว่าเรายิงไม่ เข้าฮะลูกนี้
Well, here's the replay. He does well to find that bit of space in the box, and then he shows a lot of composure to finish it off.
ผมว่า เราต้องน้ำใจ งามฮะ เรียบร้อยครับ
That's a good goal.
เราเล่นเพื่อทีมอยู่แล้วเราไม่เน้น
Away they go again.
เพื่อ
Now can Spurs come up with an answer?
objective ของเราอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้นะ
Heung-min Son.
ซอนฮงมินครับไงโอ้ โหตกส้น
And pulled back.
อ้าว
A good, and the referee's verdict is penalty kick.
อะไร จุดโทษได้ไง
Well, no card handed out.
โอ
He gets away with a rebuke.
้ ไปที่ฟัน ได้ครับ
Well, a lot of referees would have booked him there, but I'm with him on this one.
โอ้โห หัว ชนกับเคน ครับ
No yellow card for me.
โดนจุดโทษฮะ โอ้ โหเรียบร้อย
And the penalty is converted.
เลยอ่ะ
A goal it is. And now he can exhale.
เคนสังหารเองนะ
Let's take another look. He deceives the goalkeeper really well here by getting to dive one way before placing it into the opposite side. A really good penalty.
โดนเลยนะ
Well, the stoppage time situation, 1 minute here. Joe Gomez.
หมดครึ่งแรก ไปนะเสมออยู่ 1-1 ตึงครับตึงทุกคู่เลย
And with that, the first half draws to a close.
ไม่เน้นยิงไม่ เน้นอะไรนะเราเน้น
Well, they've kicked off the second half here at Anfield.
ทำประตูได้ก็พอ assist ก็ได้อะ เราไม่ห่วงบอลเฮ้ย โดนกระชาก โอ้ผม ต้องกลับตำแหน่ง
Spot on with that tackle.
ด่วนเลย เขาบอกอุ้ยแต่พี่โมเขาโหดอ่ะคนเดียวเลยพี่โม
Oh, in with a chance.
พี่โม อู้
And the keeper more than equal to it.
ไม่ เข้า เราไปเราขึ้นไม่ทันอ่ะ แกเร็วมาก
Well, they've been frustrated for quite a while now,
ผมวิ่ง ตามไม่ทันนะ โดนบอกว่าเรา ไม่ดูตำแหน่งให้กลับไปตำแหน่ง
but these fans have suddenly come to life.
And he's fired over the corner.
โอ้โห มงยังไง
Well, he failed to get it away properly.
ยิงเลย
Electing to shoot.
อุ้ย
And that, a piece of goalkeeping you're going to see again.
นึกว่าเข้าแล้วนะเนี่ย
Bruno Guimaraes.
ไม่ได้ไม่หลุดคนนั้นออฟไซด์
Salah. And here come Liverpool. A goal at this late stage might settle things.
ประกบ
Good pressure high up the pitch.
พี่โม <laughs> เราแย่งได้นะ
Committed challenge.
เราเข้าตำแหน่งก่อนเข้าตำแหน่งเรา
Virgil van Dijk.
โอ้โหแน่นมากครับ อยู่ตรงไหนดี
Hernandez. Jota. Will he finish?
อุ้ยมันทำไมไม่ยิงสักที
Tremendous defending to stonewall him.
ง้างทางเท้านานไปหน่อยฮะ วิ่ง วิ่ง
Son.
วิ่งไป ซอนฮงมิน เคนครับ
Just have to make sure they don't get caught on the counter-attack.
แย่แล้วสิ โดนหรือเปล่าเคน
Kane.
อุ้ยอุ้ยซอน
Oh, crucial tackle.
โอ้ยยังได้อยู่
Brilliant.
พี่โม โอ้พี่โมไม่หลุดนะ
Salah. James now.
เฮ้ย ยังได้อยู่
Salah.
ซาร่า ส่ง ยังได้
And options in the centre. That was going in.
อ่ะ
And maybe a chance now for Liverpool from this corner.
เน็ตตก เลย <laughs> ได้มุมอยู่ 7.6 ครับเลทเรา
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
ยังไงฮะ ทุกคนเล่นเลย
Appear to be in two minds.
พี่โม พี่แม็กฮะไม่ใช่พี่โม โอ้หมดเวลาเสมอกัน
And with that, the referee brings this game to an end.
ไปนะ 1-1 นะครับทุกคน
Well, the fans knew before a ball was kicked they were here for a party.
โอ้โหโอ้โห ยอยอ ว้า คลั่งครับคลั่ง
And let the title party begin, Stuart.
ว้า นี่คืออะไร
Well, they've had to wait, but it's going to be worth it.
คืออะไรยอสุดยอด ครับ
Just listen to the fans inside this stadium. Great scenes here.
อ๋อสเตเดียมทั้งสองครับขนออกมาเห รอ
The best team in the league.
โอ้
It was official ahead of this game, but the supporters wanted to be here to drink in the moment.
เราได้หรือเปล่า ได้ถ้วยป่ะ เนี่ย เย้ โอ้โหครับโอ้ โหร่วมกัน
Over the course of the season, they've been absolutely superb.
ฉลองครับ
Fully deserve the title.
โอ้ครับ liverpool ครับ
And now they prepare to walk together in anticipation
แค่เสมอด้วยนะ โอ้ได้ถ้วยครับ ผม โอ้โหครับ frame rate อย่างตกครับ
of the trophy presentation.
Well, it's now just beginning to sink in.
โอ้ เชี่ยมาแล้ว
They are the winners of this great cup.
frame rate อย่างตก พรีเมียร์ ลีกครับแชมป์
Any second now, they'll be able to hold it aloft,
อีเวอร์จิลฟานไดได้เดินเข้ามานะครับผมและ frame rate ยังตกเหมือนเดิม
congratulating each other, and rightly so.
เฮ้ย
The sweet taste of success.
เอานะเอานะเอานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย
And they don't want to let go of that trophy, do they?
้โอ้ย เยี่ยมไปเลยนะโอ้โห
Absolutely not. They've worked so hard to win this trophy.
แชมเปี้ยนลีกครับผม
They've been brilliant throughout the tournament.
ถ้วย ของเรา
Been a top-class performance from them and their fans.
โอ้แ ฟนบอลคลั่งครับแฟนบอลโอ้โหดีใจจัดอ่ะ โอ้โห เย้ โอ้เย้อีกทีนึงโอ้เย้
Well, for some of these players, it will be the pinnacle of their careers.
โอ้โห
They just have to take it all in now and realise what they've achieved here.
โอ้ โห frame rate ยังตกครับ โอเค
It doesn't come much better than this, does it? And just look at those fans. They've followed their club everywhere.
พี่ กัปตันทีมเวอร์จิลฟานไดฮะโอ้ย ถือถ้วยครับ
And really a match made in heaven between players and fans.
โอ้โห เย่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 เราได้แชมป์ครับโอ้โห
And these celebrations are going to continue for quite some time.
โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โห เย้นี่โอ้โหครับโอ้โห โอ้โหครับ
And this is always part of the fun, Stuart, the photographs.
เรียบร้อยครับ
Well, this photo will be hanging up in the study for years to come, won't it?
โอ้
Just make sure you're in that front row.
ถ่ายรูปถ่ายรูปครับ เย
That would be my advice.
้
So there we have it, the league champions.
พรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนนะครับผม liverpool เยี่ยมไปเลยอ้าวอะไร ไม่ทิ้งอะไรไป <laughs> วะ เราได้เงินมานะเราก็มาลงทุนอีกสักหน่อยนะกับ e-sport team ครับนี่ เดี๋ยวเราเพิ่ม strength นะครับผมเพิ่มความแข็งแกร่งหน่อยนะเรามีคะแนน point นิดหน่อยแล้วก็ stamina นะเพิ่ม หลอด stamina อีกนิดนึงนะ แล้วก็เพิ่มค่า strength ไปอีกหนึ่งครับนี่ ก็โอเคนะครับสำหรับEA Sport FC ใน part นี้เราจะจบที่แชมเปี้ยนลีกนะครับผมเราได้ถ้วยรางวัลมาครอบครองแล้วนะฮะ เดี๋ยว part ต่อไปนะก็จะมาดูว่าถ้วยอื่นๆเราจะได้รับมาหรือเปล่านะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะในเส้นทางนักเตะของเราครับผมเราเจอกันครับ